ศรัทธา มั่นใจ ศีลควบคุมใจ จาคะปลดปล่อยใจ สุตะสดับตรับฟังให้เข้าใจ ปัญญารู้เท่าทันจิตใจ รวมแล้วจะมี5อัน ศรัทธาศีลสุตะ จาคะปัญญา เมื่อมีศรัทธาเข้มแข็ง เมื่อมีศีลสมบูรณ์ มีจาคะเพียงพอ มีปัญญาพอไม่หลงไปตีราคาโลกธรรม ตามแรงปลุกปั่นของกิเลส สามารถค้นพบความสุขอันละเอียดอ่อนประณีต โดยไม่แอบอิงอามิส ตัวนี้สุตะ คือการฟังจะถูกปลดออก จะเหลือสี่เป็นโสตปฏิยังคะ องคุณผู้เข้าถึงโสดาบัน ผู้เข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพาน ทำไมจึงต้องปลดตัวนี้ออก แต่ก่อนทำไมจึงต้องมีตัวสุตะ ตัวสุตะนี้จะเปรียบเสมือนน้ำเสมือนปุ๋ย ฟัง บ่อยๆเข้าใจจะทำให้ศรัทธาเพิ่มขึ้น ทำให้ศีลเพิ่มขึ้น ทำให้จาคะเพิ่มขึ้น ทำให้ปัญญาเพิ่มขึ้น เมื่อศรัทธาศีลจาคะปัญญาลงตัว พอที่จะไม่หลงไปตีราคาโลกธรรมทั้งแปด ลาภยศสรรเสริญสุขทุกนินทา ได้มาเสียไป เป็นผู้ถอนตนออกจากความทุกข์ได้อย่างฉับพลัน แทนที่จะโกรธมาเป็นชั่วโมง คนนี้จะจาคะความโกรธไปรู้ความโกรธทันประมาณ5 นาที มันเบาบาง ลูกตายเสียผัวเมียตายจากพัดผ้าจากของรักของเจริญใจ ร้องไห้ไม่นานโศกเศร้าไม่นานก็จาคะ ตัวจาคะนี่จะเป็นรูระบายความทุกข์ทั้งปวงให้ไหลออก เหมือนกับขวดน้ำขวดนี้ ถ้าเราเจาะรูมันไว้ตรงเนี้ย เทใส่เท่าไหร่มันมาถึงนี่มันก็ไหลออกหมด จาคะนี่แปลว่าสลัด สลัดทิ้ง จาโคสลัดทิ้ง โกรธขึ้นมาถึงนี่ไหลออกนี่ไม่มาเต็มขวด จาคะตัวนี้สำคัญนะ จาคะตัวนี้จะเป็นตัวระบายทุกข์จะเป็นตัวระบายโกรธจะเป็นตัวระบายโลภจะเป็นตัวระบายหลงจะเป็นตัวระบายราคะ ถ้ายังไม่พอ5อันอยู่ด้วยกันท่านเรียกว่าอริย วัตถิธรรม ธรรมอันทำให้ชีวิตมีกำไร ธรรมอันทำให้บุคคลนั้นเจริญไป